ชมควายยักษ์กันบ้างนะเสกนะ
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ เรียกว่าเป็นควายแคระ
ควายแคระครับ
เป็นแม่พันธุ์ควายแคระที่ลำตัวยาวมากตัวนี้ ชื่ออะไรครับตัวนี้
ชื่อตุ๊กกี้ครับ
แม่ตุ๊กกี้
ใช่ครับ
ตุ๊กกี้เรียกว่าเป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นแม่พันธุ์เพราะตอนนี้เขาตั้งท้องอยู่
ท้องครับ
ตุ๊กกี้ท้องกับใครครับตอนนี้
ท้องกับข้าวเหนียวครับ
ท้องกับเจ้าข้าวเหนียว โอ้โห ใกล้คลอดยังครับ
น่าจะสิ้นเดือนนี้ครับ
ภายในกันยานี้
ใช่ครับ
ต้นตุลานี้
ใช่ครับ
ควายแคระนี่เขาตั้งท้องกี่เดือนครับเจก เท่ากันไหม
เท่ากันพี่
ประมาณ10 เดือน
ใช่ครับ
10 เดือน11 เดือนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตัวนี้เซกได้มายังไงครับตัวนี้
ซื้อมาจากที่สุรินทร์ครับ
ครับ
ซื้อมาจากที่สุรินทร์ก็ได้ลูกไปตัวหนึ่งแล้ว ครับทีนี้เราอยากได้เผือก ใช่เราอยากได้เผือกอยากได้ควายแคะเผือกก็เลยเอาไปผสมกับเจ้าข้าวเหนียว
ผสมกับข้าวเหนียวนะครับ
ใช่
ผสมจริงนะครับหรือว่าผสมเทียม
ผสมจริงครับ
ส่งไปผสมเลย
ใช่ครับ
โอ้นี่ท้องใหญ่มากแล้วนะครับตุ๊กกี้
ใช่ครับ เป็นควายแคระที่ลำตัวยาว
โอ้โหถ้าวัดความยาวนี่น่าจะยาวมากๆเลย
ใช่ครับ
โอเคครับนี่ครับ ตุ๊กกี้นะครับใกล้คลอดแล้ว ตัวนี้เซเอ็กพัฒนาเป็นควายแคระ
ครับควายแคระ
ชุดอื่นเราพัฒนาให้สูงขึ้น
ใช่
อยากได้ 170ตัวนี้สูงเท่าไหร่
ใช่ ตัวนี้อะพี่ ประมาณ100ได้มั้งพี่
ประมาณเมตรหนึ่ง
ใช่ประมาณเมตรหนึ่ง
โอ้โห แต่ลำตัวเขาแบบว่า
ยาวมากหางยาวหางลากพื้นเลยพี่
ยาวมาก หางยาวเฟื้อยเลย เนี่ยครับตุ๊กกี้ก็ ผลงานตัวก่อนเป็นไงบ้างครับ
กระดูกโตครับ
กระดูกใหญ่
กระดูก ใหญ่เลยครับ
เป็นแคะใช่ไหม
เป็นแคะครับ
เป็นแคะ
เป็นแคะเป็นแคะควายดำมันนั้นน่ะ
ครับผสมกับพ่อดำ
คือ ใช่ครับ
ครับตัวนี้เราผสมกับพ่อแคะเผือก
ใช่ครับ
ก็คือเจ้าข้าวเหนียว อนาคตก็ เนี่ยครับจินตนาการดูพี่น้อง ผมว่าลำตัวยาวๆนะครับบวกกับเจ้าข้าวเหนียวที่เป็นควายแคะเบอร์หนึ่งณปัจจุบันของเมืองไทย น่าได้เห็น
ใช่ครับ
ของสวยๆ
เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้แหละครับ เร็วๆนี้ก็น่าจะคลอดแล้ว
ถ้าคลอดก็ประมาณตุลาแสดงว่าช่วงปีใหม่มีงานประกวดนี่น่าจะได้เอาไปโชว์กัน
น่าจะได้เห็นครับ น่าจะได้เห็นครับก็จะเอาไปโชว์กับชุดควายยักษ์นี่แหละครับ
ตอนนี้ จะผู้จะเมียเราไม่สนเลยเราลุ้นสีอย่างเดียว
ไม่สน ใช่ใช่ลุ้นสีอย่างเดียว
เสี่ยเอ็กยังได้สีไหน
<laughs> ใจก็อยากได้เผือกอะพี่อยากได้เผือก
<laughs> นะมันน่ารักเนาะยิ่งแคะด้วยยิ่งเผือกด้วยน่ารักมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
FC ควายแคระนะครับฝากติดตามนะครับเจ้าตุ๊กกี้นะครับแม่พันธุ์ควายแคระนะครับที่มีลำตัวที่ยาวเฟื้อยเลยตัวนี้ อนาคตได้เห็น ลูกๆเขานะครับได้ไปโชว์ในงานแน่นอนนะครับ